สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทั้งสี่ภาค เอฟ ซี ในประเทศและ เอฟ ซี ต่างประเทศค่ะ วันนี้เราสองคนจะมานำเสนอเมนูพล่าหมูกันค่ะ วัตถุดิบที่จะใช้ในการทำเมนูพล่าหมูมีดังนี้ค่ะ หมูเนื้อแดงเราจะใช้สองส่วนค่ะ คือสันในหมูและสะโพกหมูค่ะ หรือท่านใดชอบส่วนไหนก็ใช้ส่วนนั้นได้เลยค่ะ หรือแล้วแต่จะหาได้นะคะ พริกขี้หนูสวนใช้ทั้งเม็ดเขียวและเม็ดแดงค่ะ หัวหอมแดงใช้หอมไทยนะคะ มะนาวใช้เยอะหน่อยค่ะ มะนาวช่วงนี้จะแพงมาก ตะไคร้ใครชอบก็ใส่ค่อนข้างเยอะนิดนึงได้เลยค่ะ มีประโยชน์ค่ะ ต้นหอมค่ะ แล้วก็ต้นผักชีค่ะ และใบสะระแหน่จะแบ่งออกเป็นสองส่วน เอาไว้พล่าและไว้แก้มค่ะ ถั่วฝักยาวไว้เป็นเครื่องเคียง แก้มกับพล่าค่ะ ก่อนอื่นให้นำผักทุกอย่างพร้อมทั้งมะนาวและพริกขี้หนูสวน และหมูเนื้อแดงไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะ ส่วนหอมแดงก็นำไปปอกเปลือกและล้างน้ำผึ่งไว้ให้แห้งค่ะ หลังจากที่ล้างน้ำทำความสะอาดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาเริ่มต้นจากการนำหมูเนื้อแดงทั้งสองส่วนมาสับให้ละเอียดค่ะ มะนาวก็นำมาหั่นเป็นซิกๆเตรียมไว้ค่ะ พริกขี้หนูสวนเม็ดเขียวเม็ดแดงก็นำมาซอยไว้ ตะไคร้ก็นำมาซอยเตรียมไว้เช่นกันค่ะ และหัวหอมแดงนำมาซอยเช่นกันค่ะ ต้นหอมซอย และผักชีซอย ใบสะระแหน่ส่วนหนึ่งนำมาเด็ดเป็นใบๆค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเครื่องเคียงไว้แก้มค่ะ ถั่วฝักยาวนำมาตัดเป็นท่อนๆ เป็นเครื่องเคียงไว้แก้มเช่นกันค่ะ เมื่อทุกอย่างจัดเตรียมพร้อมหมดแล้ว เราจะมาเริ่มทำพล่าหมูเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ นำหมูเนื้อแดงที่สับไว้มาเทใส่ชามค่ะ เทน้ำมะนาวที่คั้นไว้ใส่ลงไปในหมูสับ ให้เทน้ำมะนาวลงไปทีละนิด และขยำต่อไปเรื่อยๆ ใส่น้ำมะนาวลงไปให้หมด ขยำหมูต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้น้ำมะนาวแทรกลงไปในเนื้อหมูค่ะ เมื่อขยำหมูกับน้ำมะนาวจนเข้ากันดีแล้ว ให้หมักทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ หลังจากที่หมักหมูกับน้ำมะนาวทิ้งไว้สักพักใหญ่ จะมาเริ่มบีบเอาน้ำออสออกค่ะ น้ำออสก็หมายถึงน้ำมะนาวที่หมักกับหมูไว้นะคะ บีบเอาน้ำออกจากหมูให้หมดค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะหมดค่ะ ตอนนี้จัดการบีบเอาน้ำออสออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาน้ำออสนี้ไปเทใส่กระทะค่ะ นำกระทะตั้งเตา เทน้ำออสใส่ลงไปค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่ะ เคี่ยวน้ำออสจนกว่าน้ำออสจะเดือด ตอนนี้น้ำออสก็เดือดพล่านและสุกดีแล้วค่ะ ให้นำหมูสับที่บีบเอาน้ำออสออกหมดแล้วใส่ลงไป คนไปคนมาให้ทั่วๆ คั่วหมูไปจนกว่าหมูจะสุกค่ะ คั่วหมูแค่ให้หมูพอสุกค่ะ อย่าคั่วนานจนเกินไปจนแห้ง หมูจะแข็งและกระด้างค่ะ หลังจากที่คั่วหมูมาได้สักพักหนึ่ง ตอนนี้หมูก็สุกได้ที่แล้วค่ะ ทิ้งไว้ให้อุ่นก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มปรุงกันค่ะ ตอนนี้หมูก็อุ่นดีแล้ว นำมาเทใส่ชามค่ะ แล้วเกลี่ยหมูให้กระจายกระจายไปทั่วชามก่อนที่จะใส่เครื่องปรุงค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปสองช้อนโต๊ะก่อนค่ะ ใส่รสดีหนึ่งช้อนชา หรือท่านใดชอบทานชูรสก็ใส่ชูรสค่ะ พอดีที่บ้านไม่ทานชูรสกันค่ะ ให้คลุกเคล้าเครื่องปรุงที่ใส่ลงไปให้เข้ากับหมูค่ะ เครื่องปรุงที่ใช้ในการทำพล่าไม่มีอะไรมากมายค่ะ นอกจากน้ำปลา มะนาว ผงรสดี หรือผงชูรสค่ะ เมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมเครื่องปรุงที่ใส่ลงไปเข้ากันดีแล้ว จะมาเริ่มใส่พริกขี้หนูกันเลยค่ะ นำพริกขี้หนูซอยใส่ลงไป ใส่มากใส่น้อยตามชอบเลยค่ะ ท่านใดชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆ ท่านใดที่ไม่ค่อยทานเผ็ดก็ใส่น้อยๆค่ะ แล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยตะไคร้ค่ะ ตะไคร้เป็นสมุนไพรมีประโยชน์ต่อร่างกาย ใส่เยอะๆได้เลยค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยหอมแดงซอยค่ะ
ตามด้วยหอมแดงซอยครับ
หอมแดงก็เป็นสมุนไพร มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไล่หวัดได้นะคะ จะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เพราะบางท่านก็ไม่ชอบทานหอมแดงค่ะ คนคลุกเคล้าหอมแดงให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่คนคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว ลองชิมรสชาติดูค่ะ หลังจากที่ชิมแล้วรสชาติยังไม่ได้ที่ อ่อนเปรี้ยวอ่อนเค็ม ก็จะเติมเปรี้ยวเติมเค็มนะคะ โดยใส่น้ำมะนาวเพิ่มอีกสองช้อนโต๊ะค่ะ และใส่น้ำปลาเพิ่มอีกสองช้อนโต๊ะนะคะ คนคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากันค่ะ แล้วตักชิมดูอีกครั้งค่ะ ตอนนี้รสชาติใช้ได้แล้วค่ะ แซ่บดีแล้วนะคะ เปรี้ยวเผ็ดค่ะ หลังจากนั้นให้นำต้นหอมที่ซอยไว้ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยต้นผักชีซอย คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ และโรยด้วยใบสะระแหน่ค่ะ คลุกเคล้าต่ออีกแป๊บหนึ่งค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูพล่าหมูค่ะ แซ่บๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราสองคนด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งช่วยเพิ่มยอดชั่วโมงให้ช่อง นิดวีป แฟมิลี่ ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ จะเป็นเมนูอะไรติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ